มาเวิร์กช็อปศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจอาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Manga กันนะครับผม ในวันนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของการวาดเอฟเฟกต์ในมังงะกันนะครับ โดยความสำคัญของเอฟเฟกต์ในมังงะเนี่ยก็มีทั้งการสร้างพลังหรือเวทมนต์ให้กับตัวละคร การนำเสนอความแรงหรือความเร็วในการเคลื่อนไหว เอฟเฟกต์ประกอบฉากแอคชั่นต่างๆที่เราเคยเห็นผ่านตากันมา รวมทั้งยังสามารถนำเสนอพื้นผิวของวัตถุให้มีความชัดเจนมากขึ้น รวมไปทั้งการสร้างนามธรรมเนี่ยให้เห็นเป็นรูปธรรม เช่นเสียงทิศลมแรง หรือแม้แต่อารมณ์ของตัวละคร เอฟเฟกต์แรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเอฟเฟกต์ของเรื่องการกระแทกหรือ force นะฮะ เป็นเอฟเฟกต์พื้นฐานที่ใช้กันทุกเรื่องเลย โดยเอฟเฟกต์ force นะฮะ เข้าใจง่ายๆ มันคือการทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นของการกระทำของตัวละครนั้นๆ วิธีการวาดก็ง่ายๆเลยครับผมก็คือเส้นโค้งบวกกับเส้นหยัก ยิ่งโค้งมาก ยิ่งเส้นหยักเยอะๆ ก็ยิ่งรู้สึกรุนแรงขึ้นมาก เราจะมายกตัวอย่าง เช่นท่า Superhero Landing ของ Iron Man นะฮะ ถ้าเราวาดตัว ละครเฉยๆเนี่ยมันก็จะดูแข็งทื่อ แต่ถ้าเราใส่ตัวเส้นแรง เอฟเฟกต์แรงนี้เข้าไป มันก็จะให้เห็นถึงความรุนแรงของการพุ่งกระแทกลงมา รวมทั้งหากเพิ่มเติมเรื่องของเส้นสายต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของตัวละคร ต่อมาเอฟเฟกต์พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไฟนะครับผม จริงๆแล้วไฟเนี่ยมีวิธีการวาดที่หลากหลายวิธีมากเลย แต่วิธีพื้นฐานสุดๆก็คือการวาดวงกลม เส้นแยกๆออกมานะฮะ เพื่อให้เห็นถึงทิศทางของเปลวไฟ แล้วก็ค่อยใส่เส้นที่เป็นคลื่นของไฟนะฮะ เนื่องจากธรรมชาติของไฟเนี่ยมันคือการเผาผลาญอากาศ ซึ่งอากาศเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวไปมาทำให้เปลวไฟเนี่ยมันดูพลิ้ว มันจะไม่แข็งทื่อตรงๆเป็นเหลี่ยมๆนะครับผม หนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะวาดเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟต่างๆที่เราเคยเห็นในการ์ตูนเนี่ย เราควรจะต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของมันก่อน เช่นน้ำเนี่ยมีความพลิ้วไหว และมันจะต้องรู้สึกว่ามันมีมวล เนื่องจากน้ำเนี่ยจริงๆมันมีน้ำหนัก แตกต่างจากไฟที่มันคือ ความร้อนที่แผดเผาอากาศนะฮะ มันจะทำให้เกิดความพลิ้วไหว แต่ไม่ได้ดูมีน้ำหนัก เอฟเฟกต์ต่อมาจะเป็นเอฟเฟกต์ของเมฆแล้วก็ควันนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ที่มีความคล้ายคลึงกันเลย วิธีการวาดจะคล้ายกัน ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ปรับเปลี่ยนต่างๆของแต่ละคนนะครับผมซึ่งวิธีวาดก็จะคล้ายๆตัวการวาดเปลวไฟนะครับผมเริ่มที่วงกลมก่อนอ่าเพื่อให้เห็นภาพร่างทั้งหมดคร่าวๆแล้วค่อยใส่เส้นหยักที่เป็นรอยหยักของเมฆหรือควันเนี่ยแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ อ่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับลายเส้นของแต่ละคนเช่นกัน บางคนอาจจะใช้วิธีวาดอีกแบบหนึ่งทำให้เกิดเมฆหรือควันในรูปแบบเฉพาะของตัวเอง ก็ตามลายเส้นที่เราถนัดเลยว่าเราจะใส่ให้มันมีความโค้งความหยักแค่ไหน ความสำคัญของการวาดเส้นเมฆกับควันเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือหน้ากับหลัง นั่นก็คือส่วนไหนอยู่ด้านหน้า ส่วนนั้นก็จะสว่าง ส่วนที่อยู่ด้านหลังอยู่ด้านในอ่ะเราก็จะลงทึบอ่ะเพื่อให้เห็นชัดง่ายๆ วิธีการวาดง่ายๆ ก็จะแบ่งเป็นสอง layer ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ หน้าสว่าง ส่วนที่อยู่ด้านหลังก็จะทึบ เราก็ถมดำไป ที่เหลือความสวยงามจะขึ้นอยู่กับลายเส้น และเราก็ควรจะกำหนดทิศทางให้กับเมฆและควันด้วย ส่วนในการวาดเมฆเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวควันนะครับผม แต่ว่าจะมีความหลากหลายกว่ามาก เมฆตามธรรมชาติมีหลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับทั้งสภาพอากาศและชั้นบรรยากาศ เช่น ถ้าเป็นรูปที่มองออกไปไกลถึงเส้นขอบฟ้า แล้วเราต้องการวาดเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วมองลงมาจากมุมมอง Bird Eye View เราก็อาจจะเห็นเมฆลอยช้าๆ เอื่อยๆ เป็นแผ่นยาวๆ ตัวเมฆก็จะมีความแตกต่างจากการที่เรามองขึ้นมาจากพื้นแล้วมองขึ้นไปข้างบนนะเมฆก็จะต่างกัน ต่อมาถ้าเราเอาแรงไฟและควันเนี่ยมาผสมกัน สิ่งที่เราจะได้ก็คือเอฟเฟกต์ระเบิดครับผม อ่ะพื้นฐานเหมือนกันตอนแรกก็คือวาดวงกลมกำหนดทิศทางแล้วก็ค่อยใส่ รายละเอียดต่างๆ ทั้งควันทั้งไฟทั้งแรงระเบิด และจำไว้นะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลัง เพื่อที่เวลาเราจะเน้นว่าตรงไหนเด่นตรงไหนมืดตรงไหนทึบเนี่ยเราจะได้ไม่หลงนะฮะ เมื่อเราได้ตัวร่างคร่าวๆแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เสริมเข้าไปเช่นควันที่กระจุยออกมาเศษสะเก็ดต่างๆเศษหิน หรืออาจจะ ใส่ลายเส้นบางอย่างเฉพาะของเราเข้าไปเพื่อให้มันเกิดความรุนแรงเกิดความเคลื่อนไหวนะครับผม ต่อมาเราก็จะลองเอาเอฟเฟกต์ตัวระเบิดเนี่ยมาลองวาดผสมกันกับ character ตัวการ์ตูนสักตัว เป็นการนำเอฟเฟกต์นะฮะมาผสมกับ Action Pose ก็จะเป็นท่าการปล่อยพลังของ ตัวละครตัวหนึ่งนะครับผม ถ้าบวกจินตนาการเข้าไปเราก็จะได้เอฟเฟกต์ที่หลากหลายรูปแบบมากขึ้น อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ไฟเหมือนกัน แต่คิดรูปแบบไฟที่อาจจะแฟนตาซีมากขึ้น อาจจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากไฟปกติทั่วไป วาดโครงคร่าวๆกำหนดทิศทาง จากนั้นก็ใส่รายละเอียดครับผม โดยตัวระเบิดตัวนี้นะฮะ เนื่องจากว่าตัวละครปล่อยพลังออกมาจากด้านข้างเนี่ย คือมุมมองที่เราเห็นคือปล่อยด้านข้าง ทำให้แรงระเบิดเนี่ยมันเฉียงไปด้านข้างนะฮะ มันจะไม่ระเบิดแบบกระจายตัวกว้างๆรอบทิศทาง อ่า เพราะฉะนั้นตัวสะเก็ดไฟสะเก็ดควันต่างๆ ก็จะลอยหรือระเบิดกระจายออกไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม จากนั้นลองใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมให้กับตัวละครที่กำลังปล่อยพลังอยู่เพื่อให้มันดูรุนแรง ดูมีการเคลื่อนไหวนะฮะ เรียบร้อยครับ สำหรับเอฟเฟกต์พื้นฐานเหล่านี้ก็สามารถนำไปฝึกแล้วก็ปรับใช้ได้เองเลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปวาดการ์ตูนวาดสีน้ำต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook ของอาร์ตละวาดนะครับผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับใน อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ